ขอประกาศทั่วจักรวาลว่าในวันเกิดของข้าระหว่างช่วงสุลปักษ์ ในเทศกาลคเนศจตุรถีนั้น ใครก็ตามที่สวดบูชาข้าข้าก็จะให้พรแก่เขาผู้นั้น และในวันสังกดีจตุรถีสำหรับผู้ที่สวดอธิษฐานและถวายเครื่องบูชาข้าจะขจัดปัดเป่าปัญหาให้แก่สาวกเหล่านั้น มากไปกว่านั้นการสวดบูชาในวันสังกดีจตุรถีจะถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์และมีผลหลังจากที่ได้มองและบูชาดวงจันทร์เท่านั้น
ॐ भूर्भुवस्वः अमृताङ्गाय विद्महे कलारूपाय धीमहि तन्नो सोमो प्रचोदयात्। दधिशङ्खतुषाराम्भ क्षीरोदार्णवसम्भवम् नमामि शशिनं सोमं शम्भोर्मुकुटं भूषणम्। ॐ श्रां श्रीं श्रौं सह चन्द्रमसे नमः।